สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานประกวดมิสพะเยาสวยในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะเอ่อดิฉันไอเป็ดไอเป็ดค่ะ
ค่ะดิฉัน ไอโฟน ค่ะ
ค่ะนะคะ ในค่ำคืนนี้ทุกท่านจะพบกับนางงามสี่สาวสวย ที่เราคัดมาจาก สองล้านคนทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทำความรู้จักกับสาวงามทั้งสี่ท่านกันเลยค่ะ หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนางมาในชุดเดรสลายค่ะ ลายอะไรก็ไม่รู้นะคะ
หมายเลขหนึ่ง ลำยองซำดอง คติประจำใจ ฝันให้ไกลไปให้ถึง ถ้าไปไม่ถึงก็หยุดซะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขสองนางมาด้วยชุดเดรสสีแดงค่ะ
หมายเลขสอง นางสาวคอลิปอนาภูเกตง คติประจำใจ อดีตคืออดีต อนาปัจจุบันคือปัจจุบัน ส่วนอนาคตก็คืออนาคต ขอบคุณค่ะ
หมายเลขสามนางมาในชุดเดรสสีดำแดงค่ะ
หมายเลขสามนางสาวอามิโนโอเคคติประจำใจ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด และคนฉลาดย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดที่แกล้งโง่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขสี่นางมาด้วยชุดลาตายโอ้ขออภัยค่ะ ลาตีลายดอกค่ะ
หมายเลขสี่ริซี่อริสราภาโอนสุธานนท์อัจฉริยะละอองมณีเพชระบางเลติเอกาวัชระไพบูลย์วัฒนพานิชฤทธาอภินันท์มาร์คเจสเกยานาสกิจใจฉายามายาริสยาบุษบาคำรงวัชระตระกูลนายานาเบอร์ลินเบรนเนอร์เอฮาเกตนายลาคติประจำใจ กระเทยผู้ชายจะไม่ล้นโลกถ้าหันมาบริโภคกระเทยกุศายขอบคุณ
ค่ะ นี่คือสี่สาวงามของเรานะคะที่เราคัดมาค่ะ จากช่วงจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วงตอบคำถามของสาวงามค่ะ ขอเชิญหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ร่วมให้ใครเอ่ย ฮัลโหล ให้ใครเอ่ย
นางเลิศมากนะคะคืนนี้ ค่ะขอเชิญหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ นะคะคำถามของหมายเลขหนึ่งในคืนนี้ <laughs> ถ้าเกิดว่าเอ่อคุณจะมีการช่วยเอ่อวิธีการลดโลกร้อนได้อย่างไรคะ
อืมขอโทษนะคะ เขาให้มาตอบคำถามค่ะ ไม่ได้ให้มาดัดจริต
แรงจัง ลดการใช้ถุงพลาสติกและหันมาใช้ถุงผ้าแทนค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อโลกสวยค่ะ ขอโทษค่ะสองนะคะ ค่ะหมายเลขสองนะคะ คำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้รางวัลในค่ำคืนนี้นะคะคุณจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกคะตอบค่ะ
หาผัวใช้หนี้ค่ะ
ตายละ
นางเลิศนะคะ
โอ้ โอ้ ฉันจะเป็นลม
ค่ะ ขอเชิญหมายเลขสามเลยค่ะ คำถามสำหรับหมายเลขสามนะคะ คุณมีวิธีป้องกันโลกแตกอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับโลกแตกนะคะก็มีด้วยกันสองกรณี กรณีแรกเกิดจากธรรมชาติ และกรณีที่สองก็เกิดจากมนุษย์ โดยกรณีที่เกิดจากธรรมชาติเราไม่สามารถทำอะไรมันได้ ส่วนกรณีที่เกิดจากมนุษย์นั้น เราสามารถช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ตอบดีค่ะโอ้สวยนะคะเอาขอเชิญหมายเลขสี่เลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะจัดหางปลาอยู่
อ๋อ โอ้งามจริงๆนะคะ
พร้อม
ค่ะสำหรับคำถามหมายเลขสี่นะคะ ระหว่างปลวกกับไฮยีน่าสัตว์ชนิดใดที่มีโครโมโซม X อยู่บนไมโตคอนเดรีย จงอธิบายตามหลักสมการเคมีและหลักชีวเคมีมาอย่างละเอียดค่ะ
ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มขอคำถามอีกรอบค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามของหมายเลขสี่นะคะ
คือแป๊บหนึ่งนะคะคือคำถามของหนูไม่มีแบบรักโลกร้อนโลกแตกบ้างหรอคะหนูตอบได้นะคะ
เอ่อ อ๋อต้องขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าคำถามทุกคำถามที่เรานำมาเราต้องกรองจากหนังหน้าของผู้เข้าประกวดนะคะกว่าจะออกมาได้แต่ละคำถามนี้มันยากมากนะคะ
ต่อให้คุณตอบคุณก็ตอบไม่ได้ค่ะเอาอย่างนี้ไหมคะเราเปลี่ยนค่ะเราตั้งคำถามขึ้นมาแล้วใครตอบได้ยกมือเป็นเลยอะค่ะ
โอเคค่ะงั้นก็จัดทีมเลยค่ะ โอ้ตายละ
คือต้องเข้าใจนิดนึงนะคะคือว่าหนูสวยอะค่ะสวยมากแล้วไม่มีใครมากล้าเทียบถ้าเทียบแล้วดับค่ะ พร้อมค่ะ
ค่ะคำถามแรกกันเลยนะคะ น้ำอะไรให้ชีวิตคะ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำแร่ค่ะ
น้ำบาดาลค่ะ
ผิดค่ะ
หนูตอบได้ค่ะ
คะ
น้ำท่วมวัดค่ะมีคำอธิบายนะคะคือพระเหนื่อยเนนเหนื่อยเลยวินวอนให้แม่ชีวิทย์ค่ะ
โอ้ ชีวิต
ค่ะคำถามที่สามกันเลยนะคะ สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือคะ
ปลวก
ไฮยีน่า
ควาย
ผิดค่ะ
หนูตอบได้ค่ะ
ค่ะ
แกะค่ะมีคำอธิบายนะคะเคยไปร้านหนังสือไหมคะตามแผนกนิตยสารต่างๆค่ะเขาจะเขียนป้ายว่าห้ามแกะอ่านค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยนะคะผู้เข้าประกวดของเราในคืนนี้โอ้โหเลิศมากเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถึงการประกาศผลนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ เชิญนางงามนะคะ อ่า ต้องโพสไหมคะต้องโพสไหมคะ
สามสิบ
อ๋อนี่ท่าอะไรคะท่าอะไร
หากินค่ะ
โอ้ชีเลิศจริงๆนะคะ ค่ะเอ่อ อ๋อค่ะเอ่อก็จะเป็นการประกาศผลรางวัลนะคะ หมายเลขที่ได้ในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
ทัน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 
เป็นอะไรมากเหรอคะ
ตื่นเต้นค่ะ
อ๋อตื่นเต้น หมายเลขที่ได้ในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข สี่ค่ะน้องลิซซี่ค่ะ ฮัลโหล น่ารักจังเลย น้ำค่ะน้ำ
ทางโรงแรมก็ไม่ประกาศนะคะว่ามีน้ำ ขอประทานอภัยนะคะ
อ่าน้องลิซซี่คะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รางวัลในค่ำคืนนี้ค่ะ
ริซี่รู้สึกว่าริซี่รักเด็กค่ะ ริซี่รู้สึกว่าริซี่สวยทั้งภายนอกและภายใน สุดท้ายนี้ริซี่ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ริซี่งามหน้าได้ขนาดนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์ประเสริฐจริยะเลอพงศ์นะคะขึ้นมามอบรางวัลให้กับน้องลิซซี่ในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะคะจะได้รับรางวัลก็คือ จะได้รับมงกุฎ ดอกหญ้าค่ะ พร้อมสายสะพาย และเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งบาทพร้อมหนี้สินค่ะ
ตังรู้สึกว่าจะเยอะกว่าเงินรางวัลในคืนนี้อีกนะคะ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณอาจารย์ผู้สวยมากค่ะ
ค่ะ ก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญนักแสดงสาวคนนี้ค่ะ